แจ็คยืนขึ้นหน่อยครับยืนขึ้นหน่อยครับ
พี่ด้วย มามาถึงเรื่องผมบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมดู
หายไปจริงๆเลย ดูดีแบนแต่
หลังจากที่
เลย
ลงไปเรื่อยๆเนี่ยนี่
ลดน้ำหนักเสร็จแล้วใช่ไหมพี่จบโครงการผมก็ออกต่อเรื่อยๆนะครับซึ่งผมจะบอกข่าวดีคุณผู้ชมนิดนึงผมเนี่ยได้ไปตรวจสุขภาพมาหลังจากที่เข้าโครงการ
อ่า
six Day Challenge นะครับ
ไปหาหมอ
แล้วผมเนี่ยจะมี วี ที อาร์ พรุ่งนี้มาให้ดูเต็มๆแต่ผมขอเล่านิดนึงนะฮะอันนี้คืออยากให้คนรักสุขภาพเนี่ยได้ดูจริงๆ
ค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ไม่ดูอ่ะ
พรุ่งนี้ ยังยังไม่พร้อมแต่ผมจะบอกก่อนว่าความเป็นมาเนี่ยที่ผมไปตรวจตอนที่ผมอ้วนๆเนี่ยนะครับหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมมีการเสี่ยงเป็นโรคเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
ค่ะ
โรคตับแข็งเบาหวานความดัน
อืม
คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบน่ากลัวไปหมดเลยครับผม
อืมอืม
แต่เชื่อไหมครับว่าข่าวดีก็คือว่าคุณหมอเนี่ยที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ย ผลผลออกมาคือเป็นเรื่องดีหมดเลยแต่พรุ่งนี้จะบอกว่า
คุณฟังเขารู้เรื่องใช่ไหม
ฟังรู้เรื่องผมรู้หมดว่าหมอเขาพูดอะไรยังไงบ้างแต่คือ
ไปบำรุงราษฎร์มาเนาะ
ไปบำรุงราษฎร์มาครับผม
เมื่อกี้ดูใน วี ที อาร์ ตอนนี้แหละหน้านี่เหมือนเล็กธีรเดชจริงๆนะ
เนี่ย
อเล็กใช่ไหม
เหมือนเหมือนอเล็กมาก
เนี่ยหนูจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี้ยหนูไปอัดรายการสามแซ่บ
รอให้รอ อืม
แล้วหนูบังเอิญเจออเล็กธีรเดชเพราะว่าเขาไปโปรโมทละครสะใภ้เจ้ากับพวกพี่โป๊ปเราก็เลยเอ๊ะอเล็กฉันเจอเธอฉันจะขอถ่ายรูปและอัดคลิปเธอพูดอะไรถึงแจ็คหน่อยเธอได้เห็นหรือเปล่าว่าแจ็คแฟนฉันเพื่อนฉันที่มั่นหน้าได้บอกแล้วก็โพสต์รูปว่าหน้าเหมือนอเล็กเดี๋ยวไปฟังดูว่าอเล็กจะรู้สึกยังไงแล้ว
เหมือนตรงไหนเหมือนตรงไหน
เขาให้กำลังใจคุณมาด้วยนะเขาเป็นคนน่ารักมากอ่ะคุณไปฟังดีกว่าคุณไปฟัง
จริงเหรอ
คิดยังไงที่แจ็คบอกว่าแจ็คลดน้ำหนัก sixty day challenge แล้วนางอ่ะลดลงถึง ยี่สิบหก โลแล้วนางบอกว่านางอ่ะหน้าเหมือนอเล็กอเล็กมีความรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เล็กอ้วนๆสมัยเล็กอ้วนก็มีคนบอกว่าเล็กหน้าเหมือนพี่แจ็คเหมือนกันครับก็เลยรู้สึก
จริงปะเนี่ย
รู้สึกตลกมากที่จู่ๆพี่แจ็คก็วันที่เห็นพี่แจ็คลงรูปก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบเฮ้ย
เอาขอบคุณนะน้ำตาล
flashback อะ
ไม่แล้วยังไงเราเคยหนักหนักสูงสุดกี่โล
นะ เก้าสิบห้าครับ
จริงเหรอ
แต่เมื่อก่อนจริงๆมีคนมีคนจริงๆเว้ยมีคนบอกว่าพี่อะหน้าเหมือนพี่แจ็คแฟนฉัน
จริงเหรอแล้วแล้วตอนนี้พอเขาเอารูปเรามาโพสอะเราอยากจะฝากอะไรถึงเขาในความมั่นหน้าของเขาไหม
คือไม่มีอะไรจะฝากถึงพี่แจ็คครับแต่แค่รู้สึกตังหงิดตังหงิดนิดหน่อย
<laughs> กระโดดตึกมา
ล้อเล่นก็
กระโดดตึกมาหลังจากนี้กระโดดตึกมา
ไม่ไม่ไม่เราก็เราก็อ่ะเราต้องลองรอดูก่อนไงเพราะว่าพี่แจ็คตอนนี้เก้าสิบเก้าใช่ไหมก็ต้องรอดูว่าพี่แจ็คแปดสิบเท่าเล็กเราจะหน้าตา
ให้ให้ให้กำลังใจนางหน่อย
ใช่ให้กำลังใจมากเพราะว่าเล็กเคยอ้วนมาก่อนเลยเข้าใจความรู้สึกดีว่าจากอ้วนแล้วเป็นผอมมันรู้สึกไงก็พี่แจ็คสู้ๆครับแต่ว่าเออนั่นแหละไม่มีอะไรครับ
อืม แล้วพุงแตกมะพุงเราแตกมะ พุงเราแตกลายมะตอนเราลด
เออ แตกลายใช่แต่
เออ หรอแล้วหัวนมเราดำมะเหมือนเหมือนแจ็คมะ
ตอนนี้ หัวนมไม่หัวนมตอนนี้ชมพู
เออแจ็คเดี๋ยวไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์อ่ะขอบคุณมากเล็ก
ขอบคุณครับพี่แจ็คสู้ๆครับ
บายบาย เออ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 เปิดมานั่งเก๊ะเออเออ
ดีใจไหมดีใจไหม
อะไร
เออเก๊ะแบบเออเออรู้สึกยังไงเขาพูดถึงคุณอย่างงี้
โอ้โหกำลังใจดีแบบนี้ก็ต้องทำไม่ได้สิครับคุณอเล็ก
เออ
เออ
เขาบอกเขาบอกว่าผมตอนนี้เก้าสิบเก้าใช่ไหม
ครับ
เท่าแปดสิบให้เขาเนี่ยมีสิทธิ์เลย
อเล็กตอนอ้วนนี่หน้าเหมือนแจ็คเหมือนกันเนาะ
ไม่ อันนี้คือเรื่องจริงนะ
รู้สึกไหม
กิฟนั่งคุยกับอเล็กอะอเล็กบอกว่าเอาจริงป่ะพี่
นี่ดู
เมื่อก่อนอะคนบอกว่าผมอะหน้าเหมือนพี่แจ็คแฟนฉันจริงๆ
เออ
กิฟบอกว่าอเล็ก อเล็กถ้าอเล็กหน้าเหมือนแจ็คแฟนฉันอเล็กไม่ควรมาเป็นดารานะ
เออ
อเล็กควรจะทำอาชีพอื่นเออพูดอย่างนี้เออ
ก็จำม่อมมากเลยนะ
ด่าเลย
เออเออเออแต่เขาบอกว่าเขาเป็นกำลังใจเขาติดตามอยู
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณน้อง
่
ครับอเล็กครับ
อเล็กนะฮะนอกจากน้องอเล็กต้องขอขอบคุณหลายๆท่านนะที่มีการส่งอาหารสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
หรืออาหารอร่อยและคลีนแล้วก็ดีเนี่ยมาให้กับทีมงานเราโดยเฉพาะกับแจ็คล่าสุดนี้เมื่อเช้านี้ครับคุณผู้ชมนะฮะซาลี่สลัดนี่เราได้ชิมกันนะฮะอร่อยจริงๆนะฮะซึ่งจะมีสามรสชาติที่อร่อยมันคือน้ำสลัดถูกไหมแจ็ค
อืม อร่อย
ถูกต้องเมื่อกี้ที่ผมลองเนี่ยผมลองสองรสชาติเลยผมชอบน้ำสลัดที่เป็นหอยลาย
ใช่
ล่ะแล้วมีซีฟู้ดมีหอยลายแล้วก็มีพริกไทยดำนะครับ
หอยลาย ครับ
อืม
ดูครับอันนี้คือให้เขากินลูกเดือย
อืม
เพราะเราไม่กิน
เพราะเพราะเขาไม่กินลูกเดือยเขาก็ให้เรากินลูกเดือยแต่ว่ากิบชอบกิบชอบนะอร่อยแล้วก็น้ำสลัดอร่อยจริง
ขอบคุณด้วยนะซาลี่สลัดลองไป follow Instagram ดูนะครับ
อืม
สะอาดส่งถึงบ้านนะครับ Delivery แล้วก็อร่อยซาลี่สลัดคาเฟ่โทษทีมีคำว่า
อืม
ค่ะ
คาเฟ่ด้วย
ครับผมผักเขาสด
นะครับก็
น่ากินเชียว
มาก
ขอบคุณอีกครั้งที่ส่งมาให้เราชิมกันในเช้านี้แล้วถ้าหากว่าร้านของคุณหรือใครก็ตามอยากจะส่งอาหารมาให้กับเราส่งได้ไหม
ส่งได้ครับส่งได้ครับ
ได้ได้สิ
พร้อมรับเสมอใช่ไหม
เออ
ไม่เราจะได้รู้ว่ามีอะไรดี
ถ้าเป็นอาหารสุขภาพ
โดยเฉพาะ
มีอะไร
เราจะได้
breakfast
อร่อย
แนะนำไง
เนี่ยเราชอบมาก
ใช่ใช่
จริงๆนะฮะติดต่อทีมงาน Woody World แนะนำว่าโทรเข้า Woody World นะฮะแล้วก็ติดต่อคุณหญิง
ค่ะ
นะคุณหญิงจะรับสายคุณหญิงเป็นฝ่ายฝ่ายอาหารนอนเช้าของเรา
นี่แหละครับ ใช่ดูแลดูแลหลายฝ่าย
คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
อ่ะกดกดอ่ะกด